วันนี้หมดเวลาของชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ครับเรา3คนพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนพบกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมให้มัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาล